สวัสดีครับ คลิปนี้มาอยู่กับ Honda Civic EL Plus นะครับผม นี่สีขาวแพลตินัมนะฮะขาวสวยมากเลยครับ ตัวรถคันนี้นะครับผมใช้เครื่องยนต์ Double โอ เอส Camshaft นะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ ความจุ ซี ซี นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที นะครับผม และก็แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร นะครับผมที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบถึง สี่พันห้าร้อย รอบนะครับผมถือว่าเป็นแรงบิดที่สูงมาไวแล้วก็เป็น flat torque นะครับมาต่อเนื่องจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบเลยนะครับมีพละกำลัง เร่งได้อย่างดีนะครับ นี่ตัวรถ รุ่น EL นะครับ นี่ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาเลยนะครับผม สวยงามนะครับผมคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์นะครับเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับเฮ้ยติดฟิล์มนะครับฟิล์มคันนี้จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ Extra โฟร์ นะครับ บานหน้าเป็นรหัส เอ็กซ์ ซี สิบห้า นะครับรอบคันเป็น เอ็กซ์ ซี ศูนย์ห้า นี่ใครชอบฟิล์มดำๆนะครับเข้มๆนะครับ ดูได้นะครับผม ก็จะเป็นแบบคันนี้เลยนะครับ ตัว Honda Civic นะครับ รุ่น EL Plus คันนี้นะครับตัวล้อนะครับใช้ ล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็ ตัวรหัสยางนะครับผม อยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับ ตัวรถนะครับมี Honda Sensing มาทุกรุ่นนะครับตัวกล้องจะอยู่กระจกบังลมหน้าตรงนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็จะ มีตัวช่องฉีดน้ำติดกับที่ปัดน้ำฝนมาเลยนะครับผม ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับนี่ ตัวขอบประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับ มือจับประตูนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ นี่มาถึงด้านท้าย ตัวเสาอากาศครีบฉลามนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่ ด้านหลัง ด้านหลังมีโลโก้คำว่า VTEC Turbo นะครับ อันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์หลังมานะครับผม ตัวท่อไอเสียนะครับเป็นท่อคู่นะครับ แต่ว่าจะต่างกับตัว RS เล็กน้อยนะครับถ้า RS จะมีปลอกท่อ เป็นปลายท่อสแตนเลสมาให้เลยนะครับ ชายกันชนล่างนะครับจะต่างกับตัว RS เล็กน้อยนะครับผม โอเค มาดูกันที่ภายในครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่น EL นะครับในส่วนวัสดุตรงนี้ คันนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ Piano Black นะครับมือเปิด ภายในตกแต่งด้วยวัสดุเป็นเบาะหนังนะครับมีหนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์นะครับผม ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นสีอ่อนนะครับอันนี้เหมือนกับรุ่น EL นะครับ EL กับ EL Plus จะเป็นโทนอ่อนเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวรถที่เป็นภายในสีดำนะครับก็จะเป็นรถสีขาวนะครับสีเงินแล้วก็สีฟ้านะครับ ส่วนรถ ที่เป็นสีเทาแล้วก็สีดำนะครับภายในจะเป็นสีเทาเบจนะครับ ที่คอนโซลกลางนะครับก็จะมี ตัวช่อง ยู เอส บี นะครับเพิ่มมาสองตำแหน่งนะครับอันนี้เพิ่มจากรุ่น EL ขึ้นมา ถ้า EL จะไม่มี ยู เอส บี สองช่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้าครับ มีห้องโดยสารด้านหน้า ตัวเบาะนะครับเบาะผู้ขับขี่นะครับจะเป็นปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบหุ้มหนัง นะครับผม การตกแต่งตัววัสดุก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ มีคอนโซลนะครับ ตัวหน้าจอวิทยุนะครับเป็น ตัวหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ ตัวแผงคอนโซลนะครับอย่างอื่นใกล้เคียงกันนะครับ โหมดการขับขี่นะครับคันนี้จะมีเป็น Econ Mode กับ Normal Mode นะครับผมคันนี้จะไม่มี Sport Mode นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดหน้าปัดให้ดู นี่ตัวหน้าปัดนะครับผม หน้าปัดนะครับจะเป็นตัวหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะครับส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็น ตัวเข็มอนาล็อกนะครับบอกความเร็ว อันนี้นะครับผม ให้ดูเบื้องต้นนะครับ สำหรับ Honda Civic EL Plus เป็นยังไงบ้างครับ Honda Civic EL Plus ชอบไหมครับผม ราคาจำหน่ายครับสำหรับ Honda Civic รุ่น EL Plus นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม สำหรับสีขาวคันนี้นะครับ เป็นขาวพลาตินัมนะครับ เป็นสีมุกก็จะเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม โอเค ถ้าชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับผม แล้วก็ ถ้าสนใจรถยนต์ Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายนะครับ ของโชว์รูม V Group Honda ได้เลยนะครับผม มีสี่สาขานะครับ มี สาขาแจ้งวัฒนะนะครับ ปากเกร็ดเมืองทองนะครับ หนองแขม แล้วก็บางกอกน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ